นะคะเบื้องต้น อืม ดูนะคะ ลักษณะของสวนยางหรือเปล่า เบื่อมากเลยค่ะ นี่ที่ไหนนะ เมไร เมทา เมไรนะคะ นะคะ มาบ้านคุณแม่นะคะ คุณแม่น้องกิ้งนะคะ เสมือนฉันไม่เคยมาเมไร ดูวัดเมไรซะก่อนนะคะ ฉันเกรงว่ามือไม้ไม้กับ วัดอะไรอะ วัดที่ บางกำยานะ หรือบ่อนไก่หรืออะไรไม่ทราบเหมือนกันเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ ไม่เคยเห็นรู้สึกว่าเมลัยมันจะ มันจะดูสวยดูดีแล้วว่า อืมโอเค ตรงนี้อะไรอ่ะกบ โอเคนะ ไม่ไหวนะคะ อีปันตาลีอีปันอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไหวนะ ทุเรศมากดูทำสิคะ ชาวบ้านต้องเหนื่อย บีบกันอยู่หลอกกันไปหลอกกันมานะคะชาวบ้านไม่รู้ข้อมูลเลยอุตส่าห์บอกนะคะนี่ อืม เพราะชาวบ้านน่าจะเล็งเห็นแล้วว่ามันระยะเวลานานเกินไปแล้วเบื้องต้นเห็นไหม ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะเบื้องต้นยางก็ตัดไม่ได้นะคะไม่มีอาชีพแล้วเนาะ โอ้ย เล่นแชร์เหรอ บ้าไม่ใช่ นะคะ อืมไม่ไหวเลยนะคะก็แชร์วงแชร์วงตรงนี้ก็คือเบื้องต้นไม่ทราบว่าวงอะไรนะคะ อืม ไม่ไหวไม่ไหวนะคะเอาใหญ่ละ